มา ที่เวทีมวยธนกรสเตเดียมนะครับทรงฤทธิ์ครับมาถอดมงคลน้ำเงินมีคุณจิตสารยาครับถอดมงคล เป็นหัวหน้าคณะทั้งคู่เลยนะครับ
ฝ่ายแดงนี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับวันนี้ต่อปอนด์หนึ่งให้กับทางด้านเทอร์โบหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ในฐานะที่การผ่านมวยอาจจะได้เปรียบ สุดท้ายนี่ เล่นงานเอาไอ้ก้องธรณีหลับเลยนะ
ครับ
นี่นี่ทางด้านนี่แดงนี่เห็นไหมคุณเบนกิตทรงฤทธิ์ ลูกชายของคุณทรงฤทธิ์น่ะ
ครับ
น้ำเงินนี่คุณจิต นี่สกสุไหยิม คาถาอย่าหล่นไม่ได้นะทั้งเสกทั้งเป่าต้องให้ขังนะ นี่เอาละครับเดี๋ยวดูว่าของใครจะขังกว่ากันนะครับคุณผู้ชมกับมวยคู่แรกวันนี้ยอดมวยวันทรงชัย
วันนี้บรรยากาศในเวทีธนกรสเตเดียมนี่ถือว่าคึกคักเป็นพิเศษเลยนะครับ เรามีมวยให้ชมกันถึงสองรอบ รอบแรกเราอยู่กันที่ไทยรัฐทีวีนะครับ ยอดมวยวันทรงชัย
เอาละครับเกมยกที่หนึ่งคู่แรกวันนี้เริ่มขึ้นครับ ซ้ายจัดจ้านนะครับเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์ นี่จากภาคใต้นะครับนี่ เทอร์โบ ขวาตัวใหญ่เหนียวแน่นแข็งแกร่งการผ่านมวยอาจจะเป็นรองหน่อยได้เปรียบรูปร่าง เจอหมัดแล้วเป็นปัญหาหรือไม่ต้องติดตามนะครับเกมยกแรกยังอีกยาวยังอีกไกลครับหนทางเข้าสู่เส้นชัย โยกไปขยับมา ต้องระวังนะครับหมัดซ้ายคมแรง นี่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรทอง ตั้งรับยังรออยู่นะครับกระดูกการผ่านมวยนี่ฝ่ายแดงดูจะได้เปรียบนะครับ
ปะทะเบอร์ใหญ่มามากกว่านะครับ แต่เทอร์โบนั้นแข็งแกร่งแข็งแรง วันนี้ตรงคงต้องใช้ลูกบูนะฮะอัด รุ่นพี่ให้ได้นะครับ เพชรทองแก่กว่าปีหนึ่งพี่ปะ
เรียกว่า แม่ ตามสูตรนะฮุกซ้ายแล้วเตะด้วยแข้งขวาเห็นไหม เอาละครับ สนุกแน่นอนครับคุณผู้ชมกับยอดมวยวันทรงชัยที่ตรงนี้ ถือว่านัดนี้เป็นนัดอำราของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วเราจะไปอยู่ที่บ้านใหม่นะ
ครับ
ในเดือนพฤศจิกาพฤศจิกานะครับ
พฤศจิกายนนะครับ ฮะ ก็ติดตามนะครับ ความมันนี่ยิ่งทวีความร้อนแรงมากขึ้นนะครับสำหรับวันทรงชัย
โอ้โหแข้งซ้ายติดแขนติดบัง โยกไปขยับต้องเปิดเกมโต้เลยแข้งขวาซ้ายคืนเห็นไหมมีการให้กินเปล่าครับเพชรทองบอกเที่ยวนี้ซ้อมอยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์ตลอดไม่มีกลับบ้านนะ
ฮะมวยเอกมวยดาวรุ่งขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนก็ได้แชมป์ไปหนึ่งคนนะพี่ป่านะ
อืม
ฤทธิเดชสิทธิ์ครูเดชนะฮะ แชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนินนะครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้การทำมวยของเกียรติทรงฤทธิ์นี่เขามีความสุข คนทำมวยอย่างว่าเลยนะสุขสองเดือนอาจจะเสียใจสามเดือนช่วงมวยชนะก็คึกคักคืนเคงแล้วครับนี่อ้าว
อ่า คุณเป็นเขาบอกเขาขอลุ้นยอดค่ายมวยยอดแห่งปีด้วยพี่ป่านะ
เป็นไปได
อ่าครับ
้ ต้องยอมรับในระยะนี้ใครๆก็พูดถึงเกียรติทรงฤทธิ์แข้งหมัดซ้ายเกี่ยวล่างไม่ลง เอาละครับอย่างนี้ตกเบียดในครับมีแข้งขวานำครับเทอร์โบ จะเดินตลอดจะเดินได้หรือเปล่าเดินเข้ามาแล้วเจอหมัดจะมีปัญหาหรือไม่ต้องติดตามตามติดครับคุณผู้ชมตรงนี้นี่เป็นเกมปลายยกแรก
ครับ เทอร์โบเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะฮะ ต้นๆอาจจะรับอาวุธไปก่อนนะครับ เพชรทองเร็วครับเตะซ้ายต่อยซ้ายยิงหมัดซ้ายเนี่ยฮะซ้ายทั้งแถบครับเพชรทอง
นี่ยกที่หนึ่งนะฮะแค่ยกที่หนึ่งเท่านั้นเองครับเริ่มออกอาวุธกันแล้วครับขอขอบคุณนักมวยทั้งคู่ขอขอบคุณหัวหน้าคณะครับแฟนมวยทางบ้านก็จะได้ชมมวยอย่างนี้ครับ
ฮะ วันนี้คุณชัยก็นั่งร่วมเป็นพิธีกรที่ตรงนี้นะครับแข้งซ้ายเตะครับติดแขน ซ้ายจัดจ้านนะครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายฮุกตามด้วยแข้งซ้ายหมัด้มาซ้ายตรงซ้ายตรง
โอ ยมีอนาคตนะฮะคุณ
อ่ะ
ปะ
ครับ
สมาคมการค้าและอุตสาหกรรมไทยจีนครับ เป็นกำลังใจให้กับนักมวยครับซึ่งจะชกเป็นคู่ต่อไป
นี่เป็นภาพช้านะครับ หลอกหลอก เปี้ยงครับหมัดซ้ายตรงเกี่ยวล่างเสียหลักเสียหลักไม่ถึงกับล้มนะครับ เอาละเดี๋ยวลุ้นเกมความสนุกกันต่อในยกที่สองของมวยคู่แรกในวันนี้
ครับแดงเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์น้ำเงินเทอร์โบ สกสุไหงยิมหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับได้เปรียบหนึ่งปอนด์ ซ้ายเจอกับขวามันแน่นอนครับ
แข้งขวาเตะแล้วเอาละไม่ใช่มีเข่าอย่างเดียวนะติดในต้องเบียดต้องเสียดสีแล้วครับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน ตั้งรับแข้งซ้ายสาดครับ เพชรทองมีฮุกขวา ถีบทำลายจังหวะเจอแข้งซ้ายเอาละอย่างนี้เกมสนุกแน่นอนคุณผู้ชม
ครับ ยกนี้นี่ทั้งคู่ออกมานี่บวกอาวุธกันเลยนะครับใครดีใครอยู่ เพชรทองเดิน เนี่ยเจาะยางขว้างกระจกครับเตะขาต่อยหมัด แรงทุกลูก
มาวันนี้มาด้วยความมั่นใจครับ หมัดซ้ายแข้งซ้ายของเพชรทอง ชื่อมันก็แพงอยู่แล้วนะทั้งเพชรทั้งทอง เทอร์โบท่านหนีตั้งรับไม่เดินอาจจะเป็นเรื่องได้นะอาจจะลำบากนะครับโอ้โหมาชุดใหญ่เลยนะครับ มาแต่ละมัดแต่ละหมัดนี่หนักหน่วงรุนแรงนะครับเพชรทอง
ครับอาวุธของเทอร์โบตอนนี้ยังดูช้ากว่านะครับ ก็ รับไปก่อนนะครับหาจังหวะรอที่จะโต้ แข้งขวาหมัดขวาโอ้เตะขวาสูงครับแม่เกือบปลายคางครับขวาเทอร์โบซ้ายเพชรทองขวาแลกกับซ้าย
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดือดตื่นเต้นมวยคู่แรก ดักแทงแทงโต้อ้าวว่ายังไง
นะสุดยอดกรรมการนะ
เข่าเจอเข่าหรือเปล่าฮะ
พอประกบปุ๊บล็อกปุ๊บ ห้ามเลยนะ เปิดเกมตลอด
เป็นที่ยอมรับของแฟนมวยอยู่แล้วนะครับวรศักดิ์ภักดีคำซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรมหมัดซ้ายตรงแทงด้วยซ้ายฟันด้วยศอกเจอแข้งขวามาเป็นชุด โอ้โหเดือดจริงๆครับคุณผู้ชม
ครับใส่กันแบบนี้พลเปลเตือนไปนะครับ แหมคู่เดือดสมราคาเลยนะครับคู่นี้ฮะเพราะก่อนประกบนี่หลายๆคนก็มองว่าน่าจะเดือดครับ ยกสองนี่เดือดแล้วเดือดแล้วครับซ้ายขวาลำตัวซ้ายบนครับซ้ายบนครับเทอร์โบโดนเข้าไปชุดนี้อ้าว แข้งขวาคืนมามาชุดของเพชรทอง
โอ้โหดูครับ
ต้องถอยนะพี่ป่าต้องถอยเลยนะเทอร์โบอ่ะ
มันโดนหนักโดนแรงเลยนะครับและมั่นใจสูงเลยวันนี้เพชรทอง เจอแข้งขวาดึงดึงหลุดหลุดขยับโต้คืนแข้งซ้ายติดแขนโอ้รับไปเยอะเหลือเกินนะ รับเยอะๆสะสมมากๆอาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันนะไอ้เจ้าเทอร์โบ
แม่แต่ดู
ยังไม่เดิน
ครับดูร่างกายดีนะครับเริ่มที่จะฟื้นแล้วครับเทอร์โบ แม่ศอกหน้านี่ไม่ถึงตัวนะ <laughs> ถึงตัวหลบไปเทอร์โบ ขยับเบรกเพชรทองยิงมาซ้ายคืนมา ต่างฝ่ายต่างแรกครับกลางเวทีมีศอกแทงเข่า
น้ำเงินดูใจไม่มั่นคงนะ โดนแล้วจะแหยงแยง
ยังเก่งยังเก่ง
ถ้ากลัวกลัวอย่างเงี้ย
ฮะ
เจ็บนะฮะ
นี่ดูยังเก่งนะครับเทอร์โบหมดยกสอง
น้ำเงิน
ผลิตและจัดจำหน่ายฉนวนกันความร้อน อี พี อี Form คุณภาพดีราคายุติธรรมสเตย์คลีนครีมทำความสะอาดอเนกประสงค์ท่านรองจิระวัชรากรปินตารองเชษฐ์บริษัท ไอ แอม แอมเอเชียจำกัด ผลิตภัณฑ์สนับสนุน คอดาต้า เอ็ม เก้า ขอบคุณครับ
แปะสายสี นะครับขอบคุณครับ มาลุ้นเกมกันต่อยกที่สาม ต้องเดินแล้วทีมงานคุณจิตสั่งเดินแล้ว มาติดมาแข้งขวาตั้งรับคอยรอคอยสวนคอยโต้ครับเพชรทอง เดินติดตลอดต้องเดินให้จริงด้วยต้องถึงตัวตลอด
ครับ ฮะสองยกนี่รับเยอะนะฮะเทอร์โบเหมือนจะ เปลี่ยนแผนแล้วฮะคุณจิตบอกว่าต้องลุยแล้วต้องสู้แล้วยกนี้ ออกไปลุยมีแข้งมีหมัดเพชรทองก็ไม่ถอยนะฮะชิงเดินครับ แล้วก็มีแข้งมีหมัดบวกมาครับโอ้โหปากศอกเพชรทองศอกซ้ายศอกขวาแข้งขวาเทอร์โบกลางเวทีใครดีใครอยู่
นี่นะครับมาถึงตรงนี้ต้องวัดกันที่การฟิตซ้อมแล้ว ใครยุบใครเหี่ยวใครหมดแรงเปิดเกมมวยปลายแทงขวายัดไปเรื่อยครับเทอร์โบว่ายังไงเดินหรือเปล่าเดินได้ตลอดยุบหรือเปล่าหมดหรือไม่นะครับเดินยังเปิดเกมตลอดนะครับเพชรทองเอาวงในจับเข็นเน้นมาเน้นมาใครตีใครเด้งด้วยเข่าขวาพยายามยัดใส่คืนเด้งด้วยเข่าซ้ายเอาเข่าเจอเข่าเอาอย่างนี้อย่างนี้สนุกแน่นอนเกม
ครับแลกกันคุณทีพงษ์ที่โอ้โหขวาเทอร์โบครับซ้ายติดบังเทอร์โบชนเบียด อัดขวายาวโอ้ซ้ายสูงขึ้นมาครับเพชรทองซ้ายสูงกรรมการแยก เข่าครับเพชรทองยิงหมัดขวาซ้ายลำตัวชุดของเพชรทองครับเทอร์โบต้องถอยครับเทอร์โบถอยไปหายใจถอยไปหายใจครับ
โอ้โห โดนชุดใหญ่เลยนะครับเทอร์โบ มาเลยวินาทีทองของทางด้านเพชรทอง ซ้ายจัดหนักแรงครับแข้งซ้าย เดินตั้งรับไม่เดิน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 ได้ยังไงเทอร์โบ เสียยี่ห้อเสียชื่อหมดโอ้ยทำลายจังหวะโอ้โหรับเยอะเลยนะครับ
ฮะตอนนี้เทอร์โบนี่อยู่ด้วยหัวใจนะครับ แล้วก็จะหาจังหวะครับจะหาจังหวะครับพยายามชิงเดินเอ้าจับใน เสียบครับเทอร์โบเพชรทองใช้เหลี่ยมครับลากมาลากมาเข่าชัดไส้ครับเพชรทอง โอ้โหหัวใจจะวายครับคู่นี้ครับ เทอร์โบจะมีฮึดไหม รับเยอะครับเทอร์โบ
มารับ หมัดเท้าเข่าศอกเลยนะครับ แต่สงครามยังไม่เลิกจะไปบอกว่าใครเป็นผู้ชนะไม่ได้ยังต้องลุ้นเกมกันต่อ แต่ละหมัดแต่ละแข้งหนักแรงดีเหลือเกินเอาแข้งขวาเจอหมัดเจอหมัด เดินสลับเข้ามาเดินมาติดมาหมัดขวาตามด้วยฮุกหนึ่งสองหนึ่งสองเอาเจอหยุดอีกแล้วหยุดอีกแล้วเทอร์โบ
โอ้เกมมันเปิดครับต่างฝ่ายต่างใส่ครับ ทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งศอกโอ้โหเอียงกระเทเล่เลยครับชุดนี้เทอร์โบโดนโดนอีกแล้ว เทอร์โบ จะกันอยู่ไหมครับ
โอ้โหเจอแบบนี้นี่
โอ้ยครับกรรมการ
สารภาพเลยครับ
จับเลยครับพี่ปะ
เยอะเลยสะสมโอ้โหหมัดเท้าเข่าศอกเลยนะครับเปลี่ยนอาชีพไปเลยนะครับเทอร์โบจริงแล้วเป็นมวยที่แข็งแกร่งมากนะ วันนี้รับมากรับเยอะเลยนะครับกรรมการวรศักดิ์ภักดีคำไม่ต้องนับนะครับยุติเลยนะครับ เพชรทองครับ
กรรมการก็ดูอาการนักมวยเออมันโดนสะสมเยอะครับ
เออ นี่คือสุดยอดกรรมการนะครับวรศักดิ์ภักดีคำ
อ่ะ ก็เดี๋ยวดูไฮไลท์นี่ครับนี่ฮะ ลูกชุดของเพชรทองครับ ซ้ายลำตัวครับเทอร์โบถอนหายใจยาวเลยครับ กระโดดถีบหน้าซ้ายสูงนี่เอียงเลยเอียงกระเทเล่เลยแล้วก็แทงเข่าเม็ดนี้ครับ โอ้โหจุกครับหายใจไม่ทันพี่ปะ
มวยอย่างนี้ก็เรียกว่า
คือเทอร์โบเขาก็มีลูกลูกเร่งฮึดกันไปอีกก๊อกหนึ่งนะ
มันมันโดนโดนหนักโดนเยอะเลย
อ่ะ พยายามจะอาดแข้งขวาแต่มันจะบวกหมัดครับนี่ฮะอย่างนี้แบบนี้ไม่เอาแล้วครับนักมวยครับ
อ่ะ กรรมการวรศักดิ์ต้องยุติเลย
อ่ะ การตกครับแบบนี้ไม่เอาแล้วมวย
อ่า
อีกครั้งกับความยิ่งใหญ่แห่งศึกมหาชน ตัวจริงของจริงในรายการยอดมวยวันทรงชัย ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง